วันนี้มีเก้าข้อคิดที่เตือนตัวเองได้ในทุกวันนะคะ วันนี้มาให้เก้าข้อเนาะ หนึ่ง พยายามพูดถึงคนอื่นให้น้อยที่สุด เพราะเรื่องของเขาคือเรื่องของเขา เราไม่ เขาเรียกอะไร เราไม่ มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไป โฟกัสเรื่องคนอื่นนะคะ สอง ไม่คาดหวังกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง คำว่าไม่คาดหวังกับปรารถนา ต่างกันนะ ถ้าจะใช้คำว่าไม่คาดหวัง นี่คือ อ่า เขาเรียกปล่อยวาง แต่คนเรามันก็ต้องมีเป้าหมายเนาะ แต่ถ้าจะให้จะให้พูดว่าไม่คาดหวัง ให้ ให้ ให้เรารู้ดีกว่าว่า เรารู้ว่าเป้าหมายเราอ่ะมันมาแน่นอน เพราะเป้าหมายเราตั้งไว้แล้ว เป้าหมายนั้นก็จะกลับมาสร้างเราเหมือนกันนะคะ สอง สาม ชัดเจนต่อความรู้สึกตัวเอง ความรู้สึกเป็นสิ่งที่ส่ง เขาเรียกอะไร เป็นสิ่งที่เราต้องรักษา เป็นสิ่งที่เชื่อมต่อกับจักรวาล เพราะเรารู้สึกแบบไหน จักรวาลจะนำความรู้สึกแบบนั้นกลับมา มันก็เหมือนเขาเรียก บูมจะเรียกส่วนมากเนาะ บูมจะเรียกโลกที่สะท้อนกลับ ก็คือถ้าเราส่งความรู้สึกอะไรออกไป ความรู้สึกนั้นจะกลับเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาความรู้สึกเราอะสำคัญมาก สี่ ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น นี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของอ่าชีวิตเรา สิ่งไหนที่มันไม่จำเป็น มันไม่สร้างเงินให้เรา มันไม่ต่อยอดให้เรา เราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ก่อนที่เราจะซื้ออะไรให้นับหนึ่งถึงร้อย ให้คิดก่อน ถ้าสิ่งนั้นซื้อมาแล้วมันเพิ่มมูลค่าโอเคเรา เราซื้อ แต่ถ้าซื้อมาแล้วมันไม่เพิ่มมูลค่าให้เรา เราจะไม่ซื้อเด็ดขาดนอกจากของกินค่ะ เพราะของกินมันทำให้ร่างกายเรา ได้รับสารอาหารเนาะ ข้อห้า มองจากการลาเป็นเรื่องปกติ ว่าสักวันก็ต้องเกิดขึ้นกับเรา การพบการภาพการจากการลามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มีพบมีจาก มีคนใหม่เข้ามา คนเก่าออกไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ หก รักษาคนที่เขาชอบเรา ใครไม่ชอบเราก็อย่ารั้งเขาไว้ อันนี้เราจะก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ศีลเสมอแล้วก็เจอกัน อ่า คลื่น คลื่นที่เราส่งออกไปอ่ะ มักจะดึงดูดคนคล้ายๆกันเข้ามาหาเรานะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเข้าไปเนาะ เราก็ไม่ ไม่รั้ง เจ็ด ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เปรียบแค่ตัวเรากับเมื่อวาน เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะการที่เราเปรียบเทียบกับคนอื่น มันทำให้เราไม่ไปต่อ แต่เราจะเปรียบเทียบกับเมื่อวานว่า เราวันนี้เราเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือสุดยอดแล้วนะคะ ให้ชมตัวเอง แปด เวลาชีวิตลดลงทุกวัน เรามีความสุขกับปัจจุบันได้แล้ว จริงๆแล้วอ่ะ ในกฎวิทยาศาสตร์เขา บอกว่าไม่มีปัจจุบันไอ้ไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต มีแค่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรารักษาปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า อนาคตมันยังมาไม่ถึง อดีตก็แค่ผ่านไปแล้ว เรากลับไปแก้อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอยู่กับปัจจุบันแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง ส่วนเรื่องไหนที่ มันขุ่นข้องหมองใจเราอยู่ เราก็ปัดออกแล้วก็อยู่ให้จักรวาลให้จักรวาลทำงานเนาะ เก้า ดวงอาทิตย์ยังไม่เริ่มต้นใหม่ทุกวัน ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ล้มแล้วเราก็ต้องลุก ลุกไม่ได้เราก็ต้องคลานไปก่อนถูกไหมคะ และทีนี้ คำว่า เริ่มต้นใหม่เนี่ยเราเริ่มได้ทุกวัน ตื่นขึ้นมามีลมหายใจเนี่ยเราก็เราก็ได้เริ่มต้นใหม่แล้ว สำหรับคนที่เอ่อ เอ่อเราเปรียบเทียบคนที่เขานอนติดเตียงอยู่ เขายังอยู่ได้เลย แล้วนับประสาอะไรกับเราที่ ตื่นขึ้นมาแล้วครบสามสิบสองมีสติปัญญาตื่นรู้ แล้วก็มีลมหายใจนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับเก้าข้อ ที่นำมาให้ในวันนี้เตือนตัวเองทุกวันชีวิตจะ ได้เปลี่ยนแปลงเนาะก็ฝากไว้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ